สายไหมไฮโซจะมา ต้มยำขาหมูทอดกรอบนะคะ แบบโบราณโบราณนะคะ มีเครื่องปรุงตรงนี้นะคะ มีพริก แห้งทอดหรือย่างก็ได้ค่ะ แล้วก็หอมเผากระเทียมเผา แล้วก็มีมะขามเปียก มีข่า มีตะไคร้ มีหอมแดง มีมะเขือเทศ แล้วก็มีใบผักชีฝรั่ง ใบมะกรูด แล้วก็ผักชีไทยป่นนิดหน่อยค่ะ แล้วเครื่องปรุงนะคะ มีน้ำตาลทรายธรรมชาติ 1 ช้อนโต๊ะ มีน้ำปลานะคะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วจะขาดไม่ได้ค่ะนางเอกของเรานะคะ นางเอกของเรานะคะ ขาหมูค่ะ ขาหมูหนึ่งขานะคะผ่าซีกนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปทอด แล้วเราก็มาดูวิธีการทำกันได้นะคะ สักครู่นะคะ น้ำมันเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ทำการเอาขาหมูลงมาทอดเลยนะคะ เวลาทอดนะคะ ทอดด้านเดียวนะคะ ทอดเอาเฉพาะด้านหนังหมูลงอย่างเดียวนะคะ ด้านเนื้อไม่ต้องทอดนะคะ เราทอดให้เหลือง เหลืองแล้วก็เหลืองแล้วก็กรอบเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาสับแล้วก็เอาไปต้มอีกทีค่ะ ขาหมูเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็ยกเอาขึ้นเลยนะคะ ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นพักใส่ถาดนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการสับกันได้เลยนะคะ เราก็นำขาหมูอีกซีกหนึ่งมาทอดต่อเลยนะคะ ที่ทำไมเราไม่บางคนว่าทำไมถึงไม่สับแล้วค่อยมาทอด ถ้าสับแล้วมาทอดนะคะ เวลาทอดแล้วหนังมันจะหดขึ้นมามันเหลือแต่เนื้อฉันจะได้หนังน้อย ถ้าเราทอดทั้งชิ้นอย่างนี้ มันหนังมันก็ยังยืดอยู่เป็นชิ้นๆอยู่กว้างอยู่ค่ะ ที่ไม่สับก่อนก็เพราะด้วยเหตุนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำการ สับชิ้นที่เสร็จเมื่อกี้ต่อนะคะ ข่าตะไคร้แล้วก็เครื่องเทศที่เราเตรียมไว้นะเทใส่ไปแล้วนะคะ แล้วหอมแดง แล้วก็นางเอกของเราก็คือขาหมูนะคะ ขาหมูที่เราสับแล้วนะคะ ทอดแล้วสับเรียบร้อยนะคะอันนี้ตอนนี้ใส่รวมไปแล้วนะคะ รวมหมดนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลา2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายธรรมชาติ 1 ช้อนโต๊ะที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ผงปรุงรส ฟ้าไทยหรือรสดีเลยก็ได้ค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อแล้วลืมบอกค่ะมีเกลืออีกครึ่งช้อนชานะคะ เกลือเม็ดก็ได้เกลือป่นก็ได้นะคะ เราทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ โขลกพริก ที่เราย่างไว้กับหอมกระเทียมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปใส่ในหม้อต้มยำนะคะ ทำการโขลกได้เลยนะคะ โขลกไปเรื่อยๆนะคะ หยาบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตักใส่ในหม้อต้มยำเลยนะคะ จะต้มแบบโบราณโบราณค่ะ โบราณก็ต้มเนี้ยจะต้มไก่ต้มอะไรก็ได้ค่ะใส่แบบนี้ค่ะ แบบเลยนะคะ แล้วเคี่ยวไปสักพักนะคะ เดี๋ยวค่อยพอเปื่อยแล้วค่อยมาปรุงกันต่อนะคะเสร็จไปได้ หมูใกล้เริ่มจะ เปื่อยนิดๆแล้วนะคะ แล้วสักพักเราก็ใส่ ใบผักชีฝรั่งใบมะกรูด แล้วก็ผักชีไทยนิดหน่อยค่ะ เทใส่เคี่ยวไปเลยนะคะ เราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ ใส่น้ำมะขามลงไปเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศใส่ มะเขือเทศเราก็ได้ใส่ลงไปแล้วนะคะมะเขือเทศ แล้วก็ใส่ นางเอกของเรายังคะใบกะเพราค่ะ ต้มโบราณเครื่องแบบนี้ต้องมีใบกะเพราใส่ลงไปด้วยค่ะ กะเพรายิ่งเป็นกะเพราบ้านที่ปลูกเองด้วยจะยิ่งหอมมากเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำการชิมกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการตักกันได้เลยนะคะ ตักจับใส่จานได้แล้วนะคะ ปรุงรสชาติเรียบร้อยนะคะ ตักใส่จานได้แล้วค่ะ ต้มยำขาหมูทอดกรอบสายไหมไฮโซหน้าตาน่าทานไหมคะ ถ้าหน้าตาน่าทานน่ากินแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ช่วยกด Subscribe และช่วยกดติดตามให้สายไหมไฮโซด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เพื่อแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ